สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะ สวัสดีในช่วงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2568 กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ดูดวงเอาไว้ ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายและอย่าให้คำทำนายลงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะในช่วงเดือนกันยายนนะคะในช่วงเดือนนี้ถึงแม้ว่านะคะคุณไม่ได้มีในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่โชคลาภก้อนโตอะไรมากมายนะคะด้วยอิทธิพลของไพ่ถ้วยเนี่ยไพ่ถ้วยจะเน้นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะทั่วๆไปนะคะในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของความรักนะคะแต่หลายๆคนจะมีความรู้สึกว่านะคะคุณสบายใจมากขึ้นคุณผ่อนคลายมากขึ้น นะคะปัญหาหนักๆอุปสรรคหนักๆที่มีมานะคะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มคลี่คลายแล้วท้ายที่สุดแล้วมันก็จะผ่านไปนะคะเดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีมากๆของผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะไพ่ The Hierophant นะคะไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะผู้ใหญ่จะให้โอกาสคุณมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่ดีขึ้นแต่ถ้าใครที่ว่างงานมานานนะคะตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่6ถ้วยเนี่ยคุณมีโอกาสได้งานใหม่นะคะอีกบางส่วนเนี่ยนะคะ คุณอาจจะได้รับโอกาสเก่าๆนะคะที่นะคะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้บางคนน่ะได้งานเก่าได้งานที่เก่านะคะหรือว่างานเก่าที่เราเคยไปสมัครเอาไว้นานแล้วนะคะจนเราลืมไปแล้วด้วยจู่ๆเขาอาจจะเรียกคุณไปสัมภาษณ์ก็ได้นะคะอีกบางส่วนนะคะที่ทำงานเก่านะคะเรียกกลับไปทำอีกก็ได้แต่ใดๆก็ตามไพ่หมายเลข2เนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่ดีไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความสุขการเริ่มต้นรวมถึงในเรื่องของความสำเร็จนะคะดอกบัวบานแทนนะคะคนที่มีช่วงวัยที่มากกว่าเราดอกบัวตูมนะคะแทนคนที่มีช่วงวัยนะคะที่น้อยกว่าเราดังนั้นนะคะในเรื่องของคนที่มีช่วงวัยที่แตกต่างกันกับเราเนี่ยเขาจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับคุณนะคะรวมถึงเข้ามาในรูปแบบของกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะไพ่ Knight of Cups เป็นตัวแทนนะคะของคนใจดีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ รวมถึงไพ่ The Hierophant เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเทวดาคุ้มครอง นะคะรวมถึงครูบาอาจารย์ของคุณถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่เรื้อรังมานานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่หมายเลข2นะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่มี จะทุเลาเบาบางลงนะคะคุณจะนะคะรักษาได้ถูกทางรักษาได้ถูกโรคเราจะกลับมานะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงไพ่เดอะสตาร์เป็นตัวแทนของความร่มเย็นเป็นสุขนะคะเป็นตัวแทนของความหวังนะคะถ้าที่ผ่านมาใครผ่านเรื่องราวหนักๆในชีวิตไพ่ใบนี้หมายถึงนะคะคุณพ้นเคราะห์จากนี้ไปนะคะชีวิตก็จะมีในเรื่องของสิ่งดีๆข่าวดีเข้ามานะคะไพ่9ถ้วยเป็นไพ่นะคะแห่งความ เขาเรียกว่าเป็นไพ่โภคทรัพย์แม่มดน้อยจะเรียกไพ่ใบนี้ว่าไพ่โภคทรัพย์ถึงแม้ว่าไม่ใช่นะคะโภคทรัพย์ในเรื่องของ การเงินก้อนใหญ่นะคะถูกหวยรวยเบอร์อะไรมากมายแต่ไพ่ใบนี้น่ะ จะเรียกว่าอะไรดีล่ะนะคะการกินการอยู่ของเราน่ะนะคะเราจะ มีเข้ามาตลอดไม่ขาดนะคะไพ่หมายเลขนะคะเด็กถือเหรียญเนี่ยในเรื่องของการเงินจะมีเข้ามาเรื่อยๆการค้าการขายไปได้เรื่อยๆนะคะถ้าถามว่าโชคลาภนะมีไหมเจ็ดคทาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงการทำมาหากินซะมากกว่านะคะแต่มีไพ่6ถ้วยกับไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมามีโอกาสได้โชคได้ลาภนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่9ถ้วยเนี่ยไพ่9ถ้วยเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วๆไปการกินการอยู่นะคะก็จะนะคะมีเข้ามาตลอดนั่นแหละการค้าการขายก็ไปได้เรื่อยๆนะคะธุรกิจก็ไปได้เรื่อยๆ ถ้าเป็นในเรื่องของ สุขภาพนะคะเมื่อกี้แม่มดน้อยบอกแล้วถ้าใครที่มีปัญหาสุขภาพที่เรื้อรังมานานนะคะคุณจะนะคะรักษาได้ถูกทางนะคะโรคภัยไข้เจ็บที่มีก็จะทุเลาเบาบางลงการเดินทางใกล้ไกลจะนำมานะคะซึ่งเรื่องราวข่าวดีไพ่6เหรียญเนี่ยบางคนอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตความทรงจำครั้งเก่ามากสักนิดหนึ่งหรือว่านะคะคนในอดีตที่ไม่ได้เจอกันมานานเป็นเพื่อนเก่านะคะเป็นเครือญาติของเรานะคะติดต่อกลับมาหรือว่านะคะเป็นคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะย้อนกลับมาในชีวิตของคุณก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะคุณมีโอกาสเก่าๆนะคะที่มันอาจจะผ่านเลยไปหมดแล้วแต่จู่ๆเหมือนกับ นะคะจักรวาลนะคะท่านจะนำพานะคะ โอกาสเก่าๆให้กลับมาหาคุณอีกนะคะหรือว่า ใครบางคนที่มีนะคะเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่นะคะยังสะสางไม่เสร็จทำไม่สำเร็จนะคะคุณมีโอกาสที่จะกลับไปทำนะคะสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จนะคะถึงแม้ว่านะคะไพ่เจ็ดคทาเนี่ยมันยังมีในเรื่องของความหนักความเหนื่อยอยู่บ้างนะคะแต่เอาละดูโดยรวมแล้วนะคะตามพื้นดวงเดือนนี้จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีมากๆของผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ถ้าใครที่จะต้องนะคะทำธุรกิจที่จะต้องแข่งขันกับคนอื่นนะคะเสนอราคาวิ่งเต้นนะคะหรือว่าสอบชิงทุนเนี่ยไพ่หมายเลข2กับไพ่หมายเลข7คทาเนี่ยคุณจะมีความสำเร็จแล้วก็มีชัยชนะนะคะมีเรื่องราวข่าวดีนะคะจักรวาลบอกว่านะคะนักลงทุนความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงในไม่ช้านี้จงเชื่อมั่นในแรงปรารถนาของหัวใจ จงใช้หัวใจนำทางอย่าท้ออย่าถอยนะ เห็นไหมนะคะจักรวาลเข้าข้างคุณ คุณก็อย่าพึ่งท้อนะคะ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ เริ่มเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะ พอมีเวลานะคะ แม่มน้อยอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะนะคะทำบุญกับวัดกับวาก็ได้หรือว่านะคะกราบไหว้ขอพรนะคะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วตามพื้นดวงมีไพ่ Past Life Relationship Past Life Relationship มีความหมายถึงคนในอดีตชาตินะคะคนในอดีตชาตินะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรักของเราอย่างเดียวนะคะเป็นใครก็ได้ที่เคยมีเรื่องราวนะคะหรือว่านะคะภพชาติผูกพันบุญกรรมสัมพันธ์กับตัวของคุณนะคะคนเหล่านี้จะวนเวียนในชีวิตของคุณนะคะบางครั้งเขาก็จะเกิดมาเป็นคนในครอบครัวคุณเป็นบุตรหลานเป็นบริวารนะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นเครือญาติของคุณก็ได้นะคะแต่คำว่าชีวิตครอบครัวนะคะหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่ามันมีในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจความประนีประนอมให้กันถึงแม้ว่านะคะมีในเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะเอาชนะกันบ้างแต่ใดๆก็ตามคุณจะสามารถนะคะเคลียร์กันได้ ไพ่6ถ้วยนะคะหมายถึงเรื่องราวเก่าๆความทรงจำครั้งเก่าคนเก่าๆในอดีตที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะจะติดต่อกลับมาหาคุณก็ได้หรือว่าคุณไปเจอพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเครือญาติเป็นบุตรหลานที่ห่างหายออกจากบ้านไปนานก็ได้นะคะ confusion เนี่ยหมายถึงนะคะความรู้สึกสงสัยไม่แน่ใจนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกสงสัยไม่แน่ใจกับพฤติกรรมการกระทำนะคะของคนในครอบครัวแต่ใดๆก็ตามนะคะเปิดใจคุยกันในเรื่องของคำว่าชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวจะมีในเรื่องของความเข้าใจมากขึ้น Love yourself นะคะรักคนอื่นแล้วดูแลคนอื่นแล้วก็อย่าลืมนะคะกลับมาดูแลตัวของคุณด้วยนะคะอะไรก็ตามที่ทำแล้วมันสบายอกสบายใจไม่ทำให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจก็ทำเถอะนะคะถ้าใครที่กำลังรอข่าวดีในเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์ใช้ชีวิตคู่มานานแล้วนะคะยังไม่มีบุตรนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณมีข่าวดีที่รอคอยรวมถึงใครที่กำลังรอในเรื่องของการปรับความเข้าใจนะคะกับ คู่ครองอดีตคู่ครองอยู่นะคะช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแม่มดน้อยมองเห็นไพ่ Past Life Relationship ไพ่ Past Life Relationship มีความหมายถึงนะคะความสัมพันธ์ในอดีตชาตินะคะคนในอดีตชาตินะคะการเจอกันนั้นไม่มีคำว่าบังเอิญคนในอดีตชาตินะคะล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวที่เกี่ยวพันผูกพันกับคุณทั้งสิ้นมีบุญกรรมสัมพันธ์บางครั้งนะคะก็เกิดมาเป็นคนในครอบครัวของคุณเป็นเครือญาติของคุณเป็นเพื่อนของคุณบางคนนะคะก็เข้ามา นะคะอยู่ในรูปแบบของคนรักของคุณไพ่ Love Yourself นะคะจักรวาลอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์รักแล้วก็เคารพตัวของคุณเองให้มากๆเลยเรารักใครก็ได้เราทุ่มเทให้ใครก็ได้แต่อย่าลืมที่จะรักแล้วก็เคารพตัวของคุณเองด้วยพลังงานนะคะของการรักตัวเองเป็นพลังงานบวกถ้าคุณรักแล้วก็เคารพตัวเองนะคะแม่มดน้อยมองว่าคุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆความรักที่ดีๆคนรักที่ดีๆให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ Confusion กับไพ่ Justice มีอีกบางส่วนนะคะที่มีความรู้สึกสงสัยไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นะคะไม่แน่ใจว่าเราควรจะไปต่อดีหรือเปล่านะอีกบางส่วนตกอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนและอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะว่าเราควรจะหยุดอยู่แค่นี้นะคะพอแค่นี้หรือว่าจะไปต่อกันดี ถ้าให้แม่มดน้อยแนะนำแม่มดน้อยดูจากนะคะภาพรวมของพื้นดวงแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่มีการนะคะกระชับความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่าเดิม อยากให้เปิดใจคุยกันนะคะแต่ใดๆก็ตามเนี่ยจักรวาลเหมือนจะเพิ่มทางเลือกมาให้กับคุณไพ่ดอกบัวบานแทนนะคะคนที่มีช่วงวัยที่มากกว่าคุณดอกบัวตูมนะคะแทนคนที่มีช่วงวัยที่น้อยกว่าคุณสำหรับคนที่ตกอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์คุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะจักรวาลจะให้คุณเป็นผู้เลือกแต่ใดๆก็ตามนะต่อให้นะคะคุณมีปัญหาคุณทะเลาะกันหรือว่าคุณพักความสัมพันธ์ต่อให้คุณเลิกลาจากกันไปถึงแม้ว่านะคะใครหลายๆคนได้ผ่านขั้นตอนเรื่องราวเหล่านี้มาแล้วแต่ไพ่6ถ้วยขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับนะคะเขาเรียกว่าคุณทั้งคู่ยังมีสายใยผูกพันยังต้องพัวพันกันอยู่ยังมีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อกลับมาจากคนเก่าๆที่จากไปถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันผิดใจกันแม่มดน้อยมองว่าในช่วงเดือนนี้แหละนะคะคุณมีโอกาสที่จะนะคะได้พบเจอนะคะเขาหรือเธอคนนั้นแต่ใดๆก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่านะคะจะตัดสินใจดำเนินความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางใดถ้าใครก็ตามที่ตกอยู่ในสถานะของคำว่าคนคุยและกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะคุยต่อดีหรือเปล่าแม่มดน้อยมองว่าจักรวาลเขาจะมีทางเลือกนะคะเพิ่มเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเหมือนที่แม่มดน้อยบอกเอาไว้ข้างต้นนั่นแหละ ไพ่ The Hierophant นะคะแต่ถ้าใครที่ กำลังศึกษาดูใจอยู่นะคะคบอยู่กับชาวต่างชาติแม่มดน้อยมองว่าในช่วงเดือนนี้คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีจากคนรัก ถ้าเขาไม่ตัดสินใจเดินทางมาหาคุณ คุณจะมีโอกาสได้โชคลาภได้ข้าวของที่นะคะถูกใจจากคนรักของคุณสำหรับคนโสดนะคะจักรวาลบอกว่านะคะถ้าคุณอยากจะพบรักแท้เราจะต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองให้เป็นก่อน พลังงานของการรักตัวเองนั้นเป็นพลังงานบวกนะคะพลังงานแห่งการเคารพตัวเองก็เป็นพลังงานบวกแล้วพลังงานบวกเหล่านี้ก็จะนำพานะคะแต่สิ่งที่ดีๆความรักที่ดีๆรวมถึงคนรักที่ดีๆให้เดินเข้ามาสู่ชีวิตของคุณดังนั้นถ้าใครที่มีความรู้สึกไม่เห็นคุณค่าของตัวเองด้อยค่าของตัวคุณเองแล้วพลังงานเหล่านั้นไม่สามารถจะทำให้คุณได้พบรักแท้ได้เราลองปรับเปลี่ยน นะคะพลังงานในตัวของเราเสียใหม่แล้วนะคะคุณจะได้พบรักแท้ของคุณเดือนนี้จักรวาลขั้นมีทางเลือกให้กับคุณไพ่ดอกบัวตูมแทนตัวของคนที่มีช่วงวัยที่น้อยกว่าคุณดอกบัวบานเป็นตัวแทนของคนที่มีช่วงวัยที่มากกว่าคุณโอกาสนะคะได้พบรักในช่วงเดือนนี้มีเข้ามาอย่างแน่นอน9ถ้วยคุณมีทางเลือกด้วยแต่หนึ่งในนั้นนะคะ6ถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจระหว่างนะคะคนเก่าคนใหม่จะเปิดใจให้กับใครดีนะคะ Past Life Relationship คนในชีวิตของเรานั้นการเจอกันไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะบางคนก็เกิดมาเป็นคนในครอบครัวของคุณบางคนก็เกิดมาเป็นเพื่อนของคุณนะคะหรือว่าเป็นคนรักของคุณรวมถึงเป็นใครบางคนที่เคยทำให้คุณเสียใจแล้วก็เจ็บปวดนะคะแต่เอาละนะคะช่วงเดือนนี้ดูเหมือนว่านะคะการเริ่มต้นที่ดีๆมันจะเกิดขึ้นแล้วแต่ต้องนะคะรักตัวเองก่อนนะ คนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะจะโดดเด่นไปนะคะทั้งคนที่เกิดอยู่ในนะคะวัน พุธนะคะเป็นคนที่เกิดนะคะอยู่ในวันศุกร์เป็นคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีก็ได้นะคะแต่ไพ่6ถ้วยเนี่ยมันมีความหมายถึงการย้อนกลับมาของคนเก่าๆในอดีตนะคะเป็นคนที่มีช่วงวัยนะคะที่น้อยกว่าคุณก็ได้แต่ด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Hierophant จะหมายถึงคนที่มีช่วงวัยที่มากกว่าคุณนะคะก็เหมือนที่แม่มดน้อยกล่าวไว้เนี่ยความหมายเดียวกันกับไพ่หมายเลข2เลยนะคะก็คือคุณมีทางเลือกแต่คนที่เขาเข้ามาจะเป็นคนที่มีช่วงวัยที่แตกต่างกันกับคุณอยู่ที่คุณจะตัดสินใจเลือกคนไหนนะโอกาสในการพบรักจะเข้ามาโดยที่ตัวคุณไม่ได้คาดคิดนะคะไม่ได้คาดฝันด้วยนะคะลองเปิดใจดูว่านะคะระหว่างคนเก่ากับคนใหม่จะเปิดใจให้ใครดีแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดนะคะอยู่ในวันจันทร์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ